นี่มันพระอืมแล้วก็บูชาพระภูมิกันเนาะ สาธุนโมตัสสะพุทธโอฬหโตสัมมารถพุทธัสสะนโมตัสสะพุทธโอฬหโตสัมมารถพุทธัสสะนโมตัสสะพุทธโอฬหโตสัมมารถพุทธัสสะสาธุอิติสุขโตอระหังพุทโธนโมพุทธายะปัตตวีคงคาพระภูมิมะเทวาคามิหังอิติสุขโตอระหังพุทโธนโมพุทธายะปัตตวีคงคาพระภูมิมะเทวา ขามามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนโมพุทธายะปทวีคงคาพระภูมิเทวาขามามิหังสาธุสาธุขอพรน,นะพระภูมิเจ้าที่เนาะ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะทำกิจการใดก็ค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยกันเลยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะจ๊ะสาธุ